สวัสดีวันเสาร์จ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าเนาะจ้า ป่าเก่าป่าเดิมล่ะจ้า ป่าที่เคยมาประจำล่ะจ้า ไปป่าที่อันเจ้าแก่พาไปมันไปบ่มีเห็ดจ้า เลยมาป่าเดิมหมานคักพี่น้องมื้อนี้ ตามไปชมเลยจ้า ว่าจะหมานขนาดใดเนาะจ้าเนาะ
เห็ดอันนี้หลายหลายพี่น้อง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เบิ่งเนี่ย ออกเป็นหมู่อยู่ แต่ในหนังสือว่ากินได้เด้ แต่ขอบ่ทะละกล้ากิน บ่รู้ว่ามันรสชาติแบบใดเนาะ หลายคักเบิ่งเนี่ย นี่ดอกงามงาม นี่ มึงดอกเห็ดดอกนี่พี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย เป็นสายเลย กินได้เด้พี่น้อง แต่ขอบ่กล้ากินเนาะ เห็นเขาเจ้าเก็บไปกินเบิ่งเนี่ย ดอกเห็ดพี่น้อง ป้าด ดอกใหญ่พิโลกพิโล
Nichts essen.
Buch essen. แต่ ich nicht essen พี่น้อง
Nicht essen.
Buch essen แต่ ich nicht essen พี่น้อง
Aber groß, schon alt, gell?
Groß <laughs> ใหญ่พิโลกพิโลเนี่ย หลายค่ะพี่น้องเห็ดอันเนี่ย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง แห้งแห้งฝนมาตกอาทิตย์หนึ่ง แต่ก็งามอยู่ ดอกแรกแหกหมาน จะได้เห็ดบ่มื้อเนี่ยพี่น้อง พี่น้อง เจอจุ่มหนึ่งอีกแล้ว แต่ท่านน่ะตัดขาให้เบิ่ง ยุงขึ้นหลายแถมมื้อเนี่ย พี่น้องก็เจอเห็ดแล้ว นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง สองจุ่มกัน นี่สองจุ่ม สองจุ่ม นี่นี่นี่อีกพี่น้อง นี่นี่นี่ พี่น้อง นี่ นี่กำลังงามพี่น้อง นี่ พี่น้องงามคัก นี่ เรียงกันเลย สามดอกคนตัวนี่ พี่น้อง เออ นึกว่าสิบ่ได้เห็ด ได้เห็ดอยู่แต่ในมื้อเนี่ย พี่น้อง นี่วันเสาร์เขามาเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง พ้อเห็ดอยู่ นึกว่าอันมีคนเก็บไปก่อนแล้ว เก็บพี่น้อง เก็บ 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 เดี๋ยว ขาหนีบกัน ขาหนีบ ตั้งกล้อง ฝรั่งเพิ่นให้ข่อยตัดแบบนี้แหมพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ต้องถอนรากถอนโคนพะนะ เพิ่นว่าจ่งเชื้อมันไว้เกิดใหม่พะนะพี่น้อง อย่าล้มเด้อขากล้อง งามบ่พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง สวยสวย มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง วันเสาร์ <laughs> ไคแน่อยู่ ฝนบ่ตกห้ำ เข้าป่าเห็ดยามใดฝนตกห้ำ ยุงหลายหลายมื้อนี้ ขาเหลือง ขาเน่า งามอยู่พี่น้องมื้อนี้เห็ด วางนี่ได้สามสี่จุ่มอยู่ หาพี่น้องหา มื้อนี้สิหมานอยู่ แม่นเห็ดบ่พี่น้องนี่ แม่นบ่ แม่นอยู่แต่นี่พี่น้อง นั่นจุ่มหนึ่งมันเอาน้อยๆ อยู่ไหม อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ บางนี่หมานอยู่พี่น้อง หลายๆ จุ่ม จุ่มนั่นน้อยๆ หนึ่ง ต้องตาดีๆ ไป จุ่มนี่บ่เอาไว้เพิ่นมาเอามื้ออื่นมื้อฮื้อซะพี่น้อง จุ่มนี่มันน้อย แต่มันก็บ่น้อยดอก ไว้เขาเจ้ามาเอา เผื่อแผ่คนอื่นนำ เห็นบ่พี่น้อง มีแต่งามๆ เลยเห็ดมื้อนี้ นี่งามค่ะ มีลูกน้อยพอ ฝังไว้ พี่น้องมื้อนี้ได้เห็ดผึ่งหวานเต็มตะกร้าเลย เต็มตะกร้าเลยพี่น้องมื้อนี้หมานหมาน เต็มตะกร้าเลยจ้าวันนี้หา ป่าหน่อยๆเด้พี่น้องถ้าบ่มีคนมาก่อนเฮาก็ได้เห็ดประมาณนี้แหละจ้า ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้าเนาะ หาต่อจ้ะ